ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราเอาคันนี้ออกไป run-in นะครับเพราะว่าทำลูกใหม่กันมานะครับยังไม่รู้ตาติดหรือเปล่านะ ไอ้ติดอยู่โอ้ยเข็มไหมมันวิ่งดีกว่าเดิมไหม มันเป็นยังไงอาการ ใครทำรถให้มึงมาโคตรกากเลยไปดิครับเดี๋ยวเราไปขี่รถเล่นกันชิวๆนะครับผมเฮ้ยเอ็งไหวหรือเปล่าวะไอ้ยักษ์ไหวเปล่า เอ้ยไปซีเรียสพร้อมแล้วพร้อมแล้วไปดิไปดิ โอเคครับก็ ก็ ก็กระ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 สวัสดีเพื่อนเพื่อนพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเชื้อสายยุโรป ทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบผมอีกแล้วนะฮะ อินฟินิตี้แบงค์ หรือสจ นัมเบอร์วัน เลยนะครับผมวันนี้เราจะไปไหนกันครับอ้าวไอ้เหี้ยไม่มีตังค์เหรอไม่มีตังค์ก็กล้ามาเติมน้ำมันเขานะ ดูครับดูดูมาเติมน้ำมันโดยที่มันไม่มีตังค์ครับคนดูไม่ได้แอคอะไรอยู่แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราเอาคันนี้ออกไป run-in นะครับเพราะว่าทำลูกใหม่กันมานะครับยังไม่รู้ตาติดหรือเปล่านะ
Okay.
ไอ้ติดอยู่โอ้ยเข็มไหม โอ้เข็มไม่กูรีบเดี๋ยวนะ ไปไปนี่รถไหลรถไหลนะไหวหรือเปล่ามันวิ่งดีกว่าเดิมไหม มันเป็นยังไงอาการ แล้วมันหายดังยัง
ก็ยังดังนิดนึงแต่ไม่เยอะเหมือนเดิม
ตอนแรกมันวาล์วมันเกี่ยวเออจังหวะ overlap มันเกี่ยวกันเพราะมันยันใครทำรถให้มึงมาโคตรกากเลย
โคตรกากเลยโคตรแม่งเขาไม่อยากพูดชื่อช่าง
ใช่เหรอไอ้บอสป่ะไอ้บอสฮะ
วันนี้ผมดรอปรถให้แล้วนะพี่
ใช่อยู่ไปดิไปตำรวจมาเฮ้ยพูดเล่นพูดเล่น ครับเดี๋ยวเราไปขี่รถเล่นกันชิวๆนะครับผม โอเคครับก็เดี๋ยวเฮ้ยมาเอากันแล้วมาเฮ้ยมาเอากันแล้วมาเฮ้ยมากันแล้วมาเฮ้ยเฮ้ยยกล้อเฮ้ยดูยางไม่ขี่เดี๋ยวครับผมดูเกมไปแล้วครับผมโอ้โหหกชักห้า หกชักห้าประสานกับ หกชักห้าประสานเมื่อกี้ตำรวจหกชักห้าประสานกับรถห้าเก้าชักห้าเย็ดเคขนาดไปเล่นต้องกดไลค์ส่วนสจนวันไปไม่ทันครับผมไอสัตว์ run-in อยู่ <laughs> ก็นะครับผมบอกเลยว่ารถเรา run-in เราก็ขี่ค่อยๆไปก่อนสักประมาณเอ่อสิบยี่สิบโลนะฮะมาดูอาการว่ามันจะว่าจะอปจะเฮหรือเปล่านะฮะถ้ามันบอกว่าขี่ได้ไม่เหนื่อยก็เอาแม่งเลยนะผมว่ามารถมารถมาพยายามนะครับหลายๆคน ที่ประสบปัญหาลูกติดอยู่นะตอนนี้นะครับพี่จะบอกว่าลูกที่มันติดเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุที่ว่าน้องๆน่ะอัดแล้วรถมันไม่ข้ามรอบพอรถมันไม่ข้ามรอบปั๊บไปฝืนมันนะครับหรือว่าเรานั่งขี่อย่างเงี้ยเกียร์สี่แล้วไปบิดจุ่มมืดฝืนมันเกิดความร้อนนะฮะมันระบายไม่ได้นะครับมันก็เลยลูกติดนะครับผมแล้วก็ลูกติดกับลูกลายมันมีอยู่สองแบบนะน้องๆต้องพยายามเข้าใจนะครับ <coughs> ลูก เนิร์ดนะครับอย่าเรียกลูกเนิร์ดอย่าเรียกลูกลายเดี๋ยว ลูกมันลายอย่าเรียกลูกเนิร์ดเออช่างแม่งเถอะเอาง่ายๆลูกมันลายเนี่ยมันเกิดสาเหตุมาจากว่ามันความร้อนมากๆแล้วปลอกมันฟิตลูกสูบมันฟิตนะครับผมพอเราไปฝืนมันปั๊บมันร้อนมากๆมันเลยลายนะครับอ่านี่คืออาการขั้นแรกแบบคนแบบเพิ่งป่วยเพิ่งหาหมอไงหมอหมอประวันนะครับก็สีแน่นะ <laughs> ก็นะครับผมพอมันผ่านระยะแรกไปแล้วจะเกิดขั้นโคม่าก็คือลูกติด กรณีลูกติดนี่คือลูกลูกนะครับผมแหวนลูกนะครับกับปลอกสูบติดกันเลยนะครับพอมันติดปั๊บมันก็เบรกทำให้ล้อรากนะครับแต่ถ้าลูกเราคงไม่สามารถคงทนแข็งแรงพอนะครับก็จะทำให้สลักขาดนะครับแล้วก้านก็จะลงไปแทงเครื่องแตกเละเทะที่พี่เคยเป็นนะครับผมมึงอะไร มึงอะไรมึงอะไรมึงอะไรมึงจะเอากูไหมสัตว์แน่ถ้าเป็นปากดีไอ้เหี้ยยักษ์แต่มันยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับกูก็แอคไปกันนะคุณดูนะไอเกมไปไหนแล้วไม่รู้ครับผมไอเกมบอกว่าชีวิตนี้เสียไม่ได้ครับไอเกมมันเป็นคนที่แบบว่าคือจะพูดไงอะเสียไม่ได้ครับชีวิตมันมาแล้ว เดี๋ยวมันมาแล้วเฮ้ย นั่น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  นั่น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 โอ้โหรถแม่งแรงโอ้โหโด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  โอ้โหโหเอานะเอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะรถกูรันอินอยู่เฉยๆนะ <laughs> นี่นี่โอ้ยมันมาจอดรออยู่กี่ละบีบแต่ เอาแต่ไม่ดัง บิดปีนคันแน่คันแน่นะครับแล้วก็แบบว่าอ่อยๆไปก่อนนะครับน้องๆก็ตอนนี้รถพี่เกมเนี่ยอยู่ใน stage สามนะครับพี่ทำรถมีสาม stage นะครับผม stage แรกเลยนะครับคือทำรถทั่วไปนะครับทำรถทั่วไปคือ step ทั่วไปขี่ใช้งานนะครับใช้งานดันโลเล่นบ้างอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็คือ stage ทั่วไปใช้ยาวๆประกอบทีเดียวขี่ สองสาม ปีเลยนะครับผมก็
Okay.
ถ่ายน้ำมันเครื่องสักพันโลครั้งก็ได้นะครับผมอ่า stage สองนะครับคือ stage ออกทริป stage ออกทริปเนี่ยก็คือจะเป็น stage ประมาณแรงในระดับเลยนะครับแรงในระดับเลยแต่บิดยังไงก็ไม่พังล็อกคันเร่งไปเลยนะครับแล้ว stage สามก็คือ stage วัด จี พี เอส นะครับผมมันจะมีอยู่แค่นี้เกี่ยวกับ
Okay.
stage ของพี่ stage วัด จี พี เอส จะขี่เล่นไม่ได้ครับแต่จะแรงจัดนะ เอายังอ่ะ เอายังอ่ะ เอาดิ เอาดิ เอาดิเอาดิ ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า <laughs> สิบล้อสิบล้อ <laughs> เฮ้ยไอ้ดาวขึ้นไม่ทันหรอครับน้องชาย โอ้โหรถรถบึ้มเลย โอ้โหวัยรุ่นกระบะซิ่งวัยรุ่นกระบะซิ่งพี่บอกเลยครับต้องเปิดเพลงโก้เลยเออน่ะ ไอ้ยักษ์มันตามพี่ไม่ทันนะครับคนดูมันก็เลยแบบต้องแอคอันนี้ถ้าไม่ติดว่าหลัดอินนะกูหมอบยาวไปแล้วเออเดี๋ยวคันนี้อยู่ในรถ stage สองนะครับ stage สองคือรถไว้ออกทริปนะครับตอนนี้พี่จะทำรถไว้ออกทริปสามคันนะครับก็คือคันแรกเลยนะครับจะเป็นคำผานนะครับคำผานแล้วก็บักเถิกนะครับบักเถิกนี้จะมีสองเครื่องเครื่อง step ห้าเจ็ดแล้วก็เครื่อง step หกหกชักห้านะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับคือขาวโบ๊ะนะครับแล้วก็ตอนนี้โบ๊ะไปแล้วครับผมวันก่อนไปขี่รถเล่นกันแล้วโบ๊ะนะครับผม เด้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 เออไปแล้วจ้าโอ้โหจะเข้าอ่ะเอาเรื่องเด้อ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 สิบล้อสิบล้อสิบล้ออ่ะได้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  เฮ้ยรถไอ้ยักษ์แม่งแรงนะจริงๆแล้วอ่ะเออแต่ว่าจริงๆพี่ตามทันนะครับถ้าพี่ไม่หมอบคือแย่อยู่นะเอออะไรอย่างงี้แต่ว่ารถยักษ์ก็ตอนนี้เป็นคาบูนะก็เอาจริงๆแล้วถ้าวิ่งใส่คันนี้แบบตั้งแต่เปิดแล้วก็น่าจะสู้คันนี้ไม่ได้ครับไม่ได้อาการสมาร์ทอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ดูก่อน เนี่ย ไงเกมมันขับรถชิวเลยนะมันอ่ะ เลย ไงไงแต่ stage นี้มันไม่มีใครไหวกับมันในเกมเพราะไอ้เกม stage สามนะครับผมมันมันรถจับจีอ่ะแต่ว่ามันก็ขี่ทิปไม่ได้ขี่เล่นไม่ได้นะครับเพราะว่าข้างในพร้อมแตกนะพี่บอกเลย มันพร้อมแตกเลยเพราะมันฟิตแน่นทุกอย่างแน่นไปหมดครับผมอ๋อ เอาดิไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์ไม่มาไอ้ยักษ์ไม่มา เอาดิ หนึ่งสองเอ้ย เอาดิ ไปแล้วจ้า โอ้ยโอ้ยโดนไอ้เกมอ่ะ โดนไอ้เกมอ่ะ โดนไอ้เกมไอ้เหี้ยโดนไอ้เกมไอ้สัตว์ ไปแล้ว มึงสู้ไอ้เกมไม่ได้ว่ะ โอ้โห ไอ้เหี้ยยักษ์ตายอยู่ท้ายเลย สู้ไอ้เกมไม่ได้ว่ะก็ ไอ้เหี้ย stage สองสู้ stage สามไม่ได้มันเป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้วเดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวกูเสิร์ฟใหม่รอบนี้มึงเจอกูแน่ไอ้เกมเจอกูแน่นอน ขอใหม่ขอใหม่ ขอใหม่ มาดูแอคแอค โอ้ยขออีกรอบนึง เออเออข้างหน้าข้างหน้าขออีกรอบนึง อย่าแอคอย่าแอคอย่าแอค โอ้ยเชี่ยมันโคตรแอคเลยคนดูดูดิดูดูเขาทำ อ่าไอสัตว์โคตรส้นตีน เป็นไงเป็นไงดูกูเสิร์ฟแม่งเลยสัตว์ <laughs> ลงตีแม่งเลยแม่งคนดูรถแพ้คนไม่แพ้อยู่แล้วไหวหรือเปล่า โอ้ยน้ำตาไหลดูเอาโอ้ยจะเป็นน้ำตาไหลกูพร้อมกูพร้อมเสิร์ฟแล้วกูหลอยหลอยหลอย เออหนึ่งสองไป ไปเด้ไปเด้ ไปเด้ ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าดูลมหน่อยดูลมหน่อยพี่ดูลมหน่อยดูลมหน่อยไปแล้วกูไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเป็นไงแล้วเป็นไงแล้ว เป็นไงแล้วเป็นไงแล้วเป็นไงเป็นไงเป็นไงเจ๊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 เราดูก็ <laughs> สู้ไม่ไหวอะครับก็แบบมันเป็นแอกอะสะบัดดอกอะไรอยู่แล้วนะผมประมาณนี้นะผมโอ้ยแอกแอกแอกนะ ได้ยืนขี่มายืนขี่ยืนขี่ <laughs> หยอกนะครับคนดูก็เดี๋ยว U-turn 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 หน่อย เดี๋ยวให้มันเอ่อให้มันแก้ตัวอีกรอบหนึ่งครับให้มันแก้ตัวอีกรอบหนึ่งก็ขับเล่นนะครับขับเล่นๆกันเย็นๆไข่นะครับไม่ได้มีอะไรไม่ได้แข่งขันอะไรกันนะครับเพราะรถผมเป็นคนทำทั้งหมดนะครับเอาไว้ออกทริปนะครับเพราะถ้า test แถวบ้านแล้วยังพังออกทริปไม่ต้องถามนะครับเพราะฉะนั้นต้องทำให้ยังไงก็ได้ให้รถขี่แถวบ้านแล้วไม่พังครับซัดแถวบ้านแล้วไม่พังก็คือออกทริปได้แค่นั้นเอง
ปั๊มรอบ
อ้าวใช่เหรออะไรครับเนี่ยเฮ้ยที่บ้านมีเดี๋ยวจัดให้กึ่งมือกึ่งมือเฮ้ยแล้วมันมันไหลเปล่า
เต็มเท้าเลย
เฮ้ยอุดไว้ก่อน เออ เฮ้ยเอ็งไหวหรือเปล่าวะไหลแล้วไปพร้อมกันเลยไหมเออไอ้ยักษ์ไหวเปล่า เอ้ยซีเรียสน้ำตาไหลหมดแล้วมึงอ่ะ มาเลยพร้อมแล้วพร้อมแล้วมาเด้มาเด้มาเด้ มาเด้ ไปแล้วจ้ากูไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าเอาดิเอาดิ เอาดิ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  เอาดิไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์ ไปแล้วจ้า ของเราเนี่ยคือตอนนี้นะครับหนึ่งสองสามแรงแต่ถ้าสี่โดนในเกมนะครับเพราะว่ารถที่วัด จี พี เอส ท้ายจะแรงมากนะครับต้นจะไม่เท่าไหร่แต่ท้ายจะแรงมากมันเหมือนแดดนะครับถ้าเปรียบเทียบมันจะเหมือนสองจังหวะมันจะแอะ อย่างเงี้ยครับผมแต่อันนี้มันจะแอนแอนประมาณนี้นะครับก็ยังไงตอนนี้ก็ฝากไว้ด้วยกับบักคำผานรถออกทริปตอนนี้ก็ถือว่า run-in โอเคนะครับจริงๆแล้วเรา run-in กันแบบนี้นะครับเพราะว่าพี่ขอโทษด้วยนะครับคือแบบที่บ้านพี่ run-in แบบนี้ที่บ้านน้อง run-in ยังไงหรอเออประมาณนั้นนะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหขับรถ ขับรถขับรถ โอ้โหพี่ยัดแค่พี่ย้อนสอนอย่างนี้เลยเหรอพี่ก็โหดเกินบางทีพี่ก็โหดเกิน เนี่ยไปครับโอเคก็เดี๋ยวพี่ขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะครับแล้วก็สำหรับใครชอบนะครับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามที่ลิงก์ที่บทติดตามไปบทที่ช่องบทจันทร์นะครับนี่เห็นไหมครับเกณฑ์น้ำมันขึ้นแล้วแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะแอดไปเล่นเก็บกันด้วยนะครับตรงนี้สวัสดีครับ